สวัสดีค่ะ มาพบกับครูซี่ไวยากรณ์ภาษาฝรั่งเศสนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนนะคะการแต่งประโยคนะคะกับการใช้คำว่า grâce à นะคะตามหัวข้อเลยนะคะ หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเคยเห็นนะคะ เวลาอ่านเจออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวลองมาดูว่าเวลาแต่งประโยคเนี่ยมันแต่งยังไงนะคะ คือมันใช้ง่ายมากนะคะ แล้วมันก็ใช้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าอะไรอ่ะมาดูความจริงอ่ะเวลาเรียนอ่ะเราจะเรียนคู่กันใช่ไหมคะ ก็คืออ่ะคำนี้นะคะคำว่า grâce à ใช่ไหมคะ โดยปกติแล้วถ้าเรียน grâce à แล้วก็จะต้องเรียนอะไรด้วยคะ à cause de ใช่ไหมคะ มี 2 ตัวก็คือตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 นะคะ grâce à กับ à cause de แต่ซี่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะคะซี่จะสอนแค่คำว่า grâce à ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ส่วน à cause de เดี๋ยวขอมาลงพรุ่งนี้ละกันเนาะ ขอแยกคลิปนะคะ จะได้ไม่ยาว ถามว่ามันใช้ยังไงอ่ะ ก็คือทั้ง2ตัวเนี่ยค่ะ เป็นการบอกเหตุ ใช่ไหมคะ เป็นการบอกเหตุ แต่ว่า grâce à จะตามด้วยเหตุที่ทำไมคะ เหตุที่ดีนะคะ สัญลักษณ์บวกเป็นเหตุที่ดีแล้วกัน <laughs> อ่ะ แต่ว่า à cause de อ่ะ จะตามด้วยเหตุที่ทำไมคะ เหตุที่ไม่ดี แต่เอาจริงๆแล้วอ่ะ มันก็ยังสามารถใช้กรณีแบบว่าตามด้วยเหตุ ธรรมดาก็ได้ คือเหตุปกติอะค่ะ ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นลบก็ได้ นะคะ สัญลักษณ์ไม่ได้ต่างกันเลย <laughs> เอาใหม่ ก็คือ à cause de อะถ้าเกิดว่าใครที่เคยเรียนมาหรืออะไรเงี้ย ก็เคยเห็นอยู่แล้วว่า à cause de ตามด้วยเหตุไม่ดีนะ แต่เอาจริงๆอะ à cause de ตามด้วยเหตุปกติก็ได้อะที่ใช้เป็นเช็คถูกแล้วกันเนาะ อันนี้เคยไปอ่านเจอมานะคะ ก็คือเป็นเหตุธรรมดานั่นแหละนะคะ อ่ะโอเค ผ่านไปก่อนตรงนี้นะคะ วันนี้จะขึ้น grâce à นะคะ ตามด้วยเหตุที่ดียังไง ใช้ง่ายๆนะคะ ไม่ได้ใช้อะไรยากเนาะ มาดูด้วยกัน อ่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะซี่ขอค่อยๆเขียนไปเลยแล้วกันเนาะ ยกตัวอย่างเช่นอ่ะซี่แต่งประโยคแบบง่ายๆนะคะซี่บอกว่า นะคะขอลิง โอเค เห็นชัด อ่ะซี่บอกว่า je me suis นะคะ je me suis fait des amis นะคะ ก็คือฉันอ่ะมีเพื่อนเยอะใช่ไหมคะ ฉันเนี่ยมีเพื่อนเยอะในชีวิตของฉัน pour la vie นะคะ Je me suis fait des amis pour la vie ใช่ไหมคะ แล้วก็ grâce à อาจจะบอกว่าอะไรดี grâce à cet emploi ก็ได้ เนี่ยค่ะ ฉันมีเพื่อนเยอะในชีวิตของฉันก็เพราะว่าเป็นเพราะว่างานเนี่ยแหละ นะคะ ก็คือไปทำอาชีพนี้ก็เลยทำให้เรามีเพื่อนเยอะ นะคะ ประมาณนี้ หรือทุกคนอยากจะเปลี่ยนคำศัพท์ ก็ได้ คือตอนนี้เนี่ยเหมือนจำคำพูดซิไปเลยจำที่แต่งมาเนี่ยค่ะใช่ไหมคะ ประโยคตรงนี้แล้วทุกคนก็ไปเปลี่ยน อยากจะใช้ grâce à อะไรก็ว่าไปจะเปลี่ยนตรง à cet emploi เป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ ทุกคนก็ทำไมคะไปหา คำนามมาใส่ นะคะ ประมาณนี้เนาะ หรือเปลี่ยนเป็นอะไรดี Je me suis fait des amis pour la vie grâce à cet emploi ก็ประมาณนี้แล้วกัน <laughs> ยังคิดไม่ออกอ่ะหรือนะคะซี่กลับบ้างก็ได้ซี่กลับประโยคนะคะเอาประโยคเดิมนะคะ แต่ว่ามีการกลับนะคะ เดี๋ยวลองปรับประโยคใหม่ก็ได้ซี่อาจจะเอา grâce à ขึ้นก็ได้นะคะ ก็เป็น grâce ใช่ไหมคะ grâce à cet emploi ถ้าทุกคนสังเกตนะคะ grâce à มันตามด้วยคำนาม แต่ตอนนี้ซี่ทำไมคะ ถ้าทุกคนสังเกตเห็นคือซี่ยังใช้คำว่า cet emploi อยู่ คือหมายถึงว่าซี่ใช้เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ adjectif démonstratif ใช่ไหมคะ เป็นการชี้เฉพาะ เน้นใช่ไหมคะว่านี่หรือนี้ใช่ไหมคะ ก็คือใช้ตัวนี้เข้ามาเลยก็ได้ grâce à บวกคำนามนะคะ แต่เดี๋ยวถ้าทุกคนบอกว่าอ้าวแล้วถ้าอยากจะตามด้วยคำนามที่มันเป็น article défini le la les ล่ะยังไงก็ไม่ยากเดี๋ยวไปดูกันนะคะ เดี๋ยวไว้ต่อไปเนาะอ่านดูนะคะ grâce à cet emploi นะคะ เป็นเพราะงานเนี้ยนะคะ เอา grâce à ขึ้น เสียจะบอกว่าอะไรดีอะ J'ai appris นะคะ j'ai appris à parler français ก็ได้ อ่ะเป็นเพราะงานนี้ฉันก็เลยต้องเรียน ภาษาฉันก็เลยต้องเรียนพูดภาษาฝรั่งเศส ใช่ไหมคะ แล้วก็อ่ะต่อให้มันยาวนิดนึงก็ได้En travaillant avec des Français นะคะ ลองมาดูกัน Grâce à cet emploi, j'ai appris à parler français en travaillant avec des Français นะคะ ก็คือเป็นเพราะงานนี้ฉันก็เลย ต้องเรียนพูดภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็คือแบบว่าเอาไปใช้กับ เพื่อเอาไปใช้กับ คนฝรั่งเศสอย่างเงี้ยค่ะ ในการทำงานกับคนฝรั่งเศส จบ นะคะ ประมาณนี้อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวดูต่อนะคะ เดี๋ยวมีอีกอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะขอไฮไลท์หน่อย ก็คือใช้คำว่า grâce à ใช่ไหมคะ แต่สองประโยคเนี่ยก็ยังมีความคล้ายกันอยู่ เพราะว่าซี่ใช้ adjectif démonstratif เข้ามาใช่ไหมคะ นี่หรือนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ ทีนี้ถ้าจะไม่ใช้ตัวนี้ล่ะใช่ไหมคะ ถ้าทุกคนบอกว่าไม่อยากใช้ ใช้เป็น article อื่นได้ไหมคะ ได้นะคะอ่ะ ยกตัวอย่างเช่น เดี๋ยวนะคะกระดาษออก ยกตัวอย่างเช่นอ่ะซี่อาจจะแต่งประโยคว่า อ่ะซี่เอา grâce à ขึ้นนะคะ ทีเนี้ยคำนามมาคำนามเป็นพหูพจน์ อ่ะซี่เขียนคำนามไว้ก่อน สมมุติเดี๋ยวซี่จะเอาเป็นเพราะ อันนี้แล้วกันอ่ะดูนะคะ les conseils เห็นไหมคะ les conseils เป็นคำนามพหูพจน์ใช่ไหมคะอ่ะแล้วเราจะใช้กับ grâce à จะใช้ยังไง ก็หลักการเดิมเหมือนกับ เวลาเราเรียนไวยากรณ์เรื่องอื่นๆมาที่เวลา à ชน la les n apostrophe กลายเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมคะอ่ะซี่เขียนไว้หน่อยก็ได้เนาะเผื่อใครลืมอะไรนะคะอ่ะกรณี à ค่ะ มันไปเจอหลายเรื่องอยู่แล้วนะเรื่อง à บวก le เท่ากับ au ถูกไหมคะ แล้วก็ à บวก la ก็เท่ากับ À la à บวก n apostrophe ก็เป็น r n apostrophe à บวก les ก็กลายเป็น aux ก็เอามาใช้กับ grâce à เหมือนกัน หลักการเดียวกันเห็นไหมคะ ทุกคนเคยเจอเรื่องนี้อาจจะไปเจอในเรื่องของการบอกสถานที่ใช่ไหมคะ aller à คือมันใช้ได้กับทุกเรื่องที่มันเป็นกรณีบุพบท à ค่ะ เห็นไหมคะ เรียนคือมันเรื่องมันต่อต่อต่อกันไปหมดนะคะอ่ะลองดูซี่แต่งประโยคว่าแต่งตรงนี้แล้วกัน เอา grâce à ขึ้นนะคะอ่ะ grâce ทีนี้ซี่ใช้ les conseils ใช่ไหมคะอ่ะพอเป็น les ปุ๊บทำไมคะ à ชน les กลายเป็น aux ซี่ก็เขียนไปเลยว่า grâce aux เห็นไหมคะ grâce aux conseils de mon ami เป็นเพราะนะคะ เป็นเพราะคำแนะนำของเพื่อนฉันใช่ไหมคะ J'ai trouvé la voiture parfaite เนี่ยค่ะจบประโยค Grâce au conseil de mon ami, j'ai trouvé la voiture parfaite นะคะ ก็คือเป็นเพราะคำแนะนำของเพื่อนฉัน ฉันก็เลยแบบว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร ก็คือได้รถที่มันแบบ perfect มานะคะ ประมาณนี้ก็คือเพื่อนแนะนำให้ไปซื้อรถนั่นแหละนะคะ จบ อีกสักประโยคนึงอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าซี่ก็เลือกคำนามมาเหมือนเดิมนะคะซี่อาจจะเอาคำนามตรงนี้อันไหนก็ได้นะคะซี่แต่งไปเลยแล้วกัน บอกว่าใช้รูปประโยคแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้เป็น c'est ขึ้นมาแบบนี้ก็ได้ C'est grâce à l'enseignement เดี๋ยวนะคะC'est grâce à l'enseignement du français en ligne ไหมคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เป็นเพราะการสอนภาษาฝรั่งเศสออนไลน์นะคะ ฉันอ่ะ je sais utiliser อะไรดีเอ่ย <laughs> อินเทอร์เน็ตละกัน คือในความเป็นจริงอ่ะเราก็รู้อยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เป็นเพราะการสอนภาษาฝรั่งเศสออนไลน์ ก็เลยทำให้ฉันเนี่ยรู้จักวิธีการใช้อินเทอร์เน็ต อันนี้สมมุตินะคะ เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่า อ๋อ ครูซี่ไม่รู้จักอินเทอร์เน็ตหรอคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะนี่ยกตัวอย่าง หรือเปลี่ยนจากอินเทอร์เน็ตเป็นอะไรดี หรือนะคะเอาซี่ขยับตรงนี้แล้วกันอ่ะ หรือซี่อาจจะใช้เป็น Facebook ก็ได้ ก็เลยทำให้ฉันใช้ Facebook เป็นนะคะ คือความเป็นจริงก็ใช้ Facebook กันมาเป็นตั้งนานแล้วล่ะ <laughs> นะคะ หรืออาจจะบอกว่า เป็นเพราะการสอนภาษาฝรั่งเศสออนไลน์มันก็เลยทำให้ฉันเนี่ยรู้จักการใช้ YouTube อะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมคะ ประมาณนี้เห็นไหมคะ คือที่ซี่มาแต่งค่อยๆแต่งให้ทุกคนดูอย่างเงี้ย เป็นเพราะว่าอยากให้ค่อยๆดูการเขียน พอดูการเขียนเสร็จปุ๊บจะได้รู้ว่า เฮ้ย ก็เอาไปปรับใช้หมายถึงว่าทุกคนอาจจะเปลี่ยนคำศัพท์ของซี่ใช่ไหมคะ หรืออาจจะเปลี่ยนประโยคตรงนั้นตรงนี้จับอะไรออกเอาอะไรมาใส่แทนอะไรอย่างเงี้ยลองดูนะคะ ก็เลยอยากให้ค่อยๆอธิบายไปนะคะ ทีนี้มาดูตรงนี้นิดนึงเห็นไหมคะ ซ้ำนะคะ grâce au เพราะมันเป็น à ชน les ใช่ไหมคะ แต่ทุกคนอยากจะแต่งประโยคในรูปนี้ก็ได้ใช้ c'est ขึ้นมาก็ได้ เป็นเพราะอะไร ก็เลยทำไม พูดรู้เรื่องไหมเนี่ย เป็นเพราะอะไรเราก็เลยเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ยเห็นไหมคะ ใช้ c'est ขึ้นมาก็ได้ เห็นไหมคะ ใช้ c'est ขึ้นมาก็ได้นะคะ ประโยคก็ ดูมีอะไรก็คือสวยไปอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดนะคะ ทุกคนลองแต่งดู โอเคไหมคะอ่ะซี่ขอย้อนนะคะ ขออ่านให้ฟังใหม่แล้วทุกคนจะได้ค่อยๆดูว่าเฮ้ยไปเปลี่ยนคำสงคำศัพท์ นะคะ ลองดูอ่ะอย่างสมมุติตรงนี้เนี่ย อย่างที่บอกไปเปลี่ยน cet emploi ก็ได้ หรือไปเปลี่ยนตรงข้างบนนี้ก็ได้ว่า ทุกคนอาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นในชีวิตตรงเนี้ย ไม่รู้แหละ เป็นเพราะงานที่ทำอยู่ณปัจจุบัน อาจจะบอกก็ได้ว่าj'ai gagné beaucoup d'argent ใช่ไหมคะ grâce à cet emploi อะไรเงี้ยเพิ่งมานึกออก <laughs> ตอนท้ายคลิปอย่างนี้ก็ได้ ก็คือฉันหาเงินได้เยอะ เนื่องมาจากงานเนี่ยที่ทำอยู่อย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหมคะ ให้ซี่เขียนไหมเอ่ย ถามใครเนี่ยพูดเองตอบเองอ่ะเขียนไปนิดนึงก็ได้นะคะ ทุกคนซี่ขอเขียนตรงนี้นะคะ ขอมาต่อตรงนี้นึกออกพอดีอ่ะ อาจจะบอกก็ได้ว่า j'ai ใครฟังจบก็ได้ไปนะคะ <laughs> อ่ะ j'ai gagné beaucoup นะคะ j'ai gagné beaucoup d'argent ใช่ไหมคะ j'ai gagné beaucoup d'argent j'ai gagné ความจริงแค่นี้ก็ได้แหละ แต่จะเพิ่มเข้าหน่อยว่า dans ma vie ก็ได้ j'ai gagné beaucoup d'argent dans ma vie ตลก ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ไม่ซีเรียสอ่ะ ต่อไปเลยนะคะ grâce à cet emploi หรืออาซิเปลี่ยนให้ก็ได้ à cet emploi มีแล้วใช่ไหมคะ อยากไม่ใช่ cet emploi แล้วอ่ะครูซี่ก็เปลี่ยนเป็น à ce travail ก็ได้ เป็นเพราะงานนี้ หรือจะใช้เป็น c'est ไม่ใช่สิ grâce au travail เป็นเพราะงาน นี้ใช่ไหมคะ ฉันก็เลยทำเงินได้เยอะก็ใช้เป็น grâce au ก็ได้ à ชน le เป็น au อะค่ะ โอเคไหมเอ่ยซึ่งไม่เขียนแล้วก็ได้เนาะไม่เป็นไรเนาะทุกคนน่าจะรู้นะคะ อันนี้เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยว น่าทุกคนน่าจะได้แล้วล่ะ จะได้คลิปไม่ยาวนะคะ อันนี้คือให้เห็นรูปประโยคเฉยๆนะคะ ประมาณนี้โอเคไหมเอ่ยอ่ะต่อไปเลยนะคะ อันนี้ซ้ำประโยคที่2เห็นไหมคะ Grâce à cet emploi j'ai appris à parler français en travaillant avec des Français เป็นเพราะงานนี้นะคะ ฉันก็เลยต้องเรียนพูดภาษาฝรั่งเศสเพื่อที่เอาไปใช้ในการทำงานกับคนฝรั่งเศสนะคะ หรืออ่ะซ้ำอีกรอบนึงนะคะ J'ai gagné beaucoup d'argent grâce à ce travail นะคะ หรือกลับประโยคก็ได้เป็น grâce และสิเปลี่ยนจาก à ce เป็น au แทนนะคะ grâce au travail j'ai gagné beaucoup d'argent อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะแล้วก็ซ้ำอีกเมื่อกี้นะคะgrâce au conseil de mon ami ใช่ไหมคะ j'ai trouvé la voiture parfaite เป็นเพราะการแนะนำของเพื่อนฉัน ฉันก็เลยได้รถที่ดีมานะคะ ที่ perfect มา หรือแต่งรูปประโยคนี้ก็ได้ใช้ c'est ขึ้นมาก็ได้เป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็เป็น c'est grâce à l'enseignement du français en ligne je sais utiliser internet Facebook ou YouTube นี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ จบนะคะ ทุกคนลองไปแต่งประโยคดูนะคะ แบบง่ายๆ ลองใช้ศัพท์ง่ายๆก่อนก็ได้เนาะนะคะ จะได้ไปฝึกใช้กัน แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วกันก็นะคะสำหรับ <laughs> ยังไม่บอกว่าพรุ่งนี้แล้วกัน เพราะว่าพรุ่งนี้ไม่รู้ว่างเปล่า <laughs> นะคะ เดี๋ยวว่าอีกทีหนึ่งจะเดี๋ยวค่อยว่าอีกทีหนึ่งอะนะคะ à cause de นะคะ à cause de เดี๋ยวจะลงอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะคะ จะมาสอน à cause de นะคะวิธีการแต่งประโยคแบบง่าย ๆนะคะ โอเคนะคะ วันนี้คลิปสั้นๆ ไม่ยาวนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันจนจบนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ซี่ด้วยนะคะ ช่วยกันแชร์คลิปออกไปนะคะ จะได้รู้ว่า <laughs> มีคนสอนภาษาฝรั่งเศสอยู่นะคะ โอเค ก็คือซี่นั่นเอง โอเคค่ะ แล้วไว้เจอกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ